โอ้ แรงชิบหายเลย
กูซื้อถังลมมาหมื่นสองหมื่นมาเติมบาทสองบาทกูจะได้คืนเมื่อไหร่แล้ว
แกเอาลงแกคืนไปเลยวะ
อันสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้
ไหน
นี่พอเหลืออันสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้นะ นี่มันจะไขว้ง่าย
เว้ยเติมลมเท่าไหร่นะ
ไอ้นุ่นไหวแก้ว กี่ล้อแล้ว
2 ล้อครับ
2 ล้อ 40ล้อละ20
โอ้
อ้าว
ใช่หรือ
กูเติมกูอย่างนี้มาตั้งไหนแต่ไรแล้ววะ กูซื้อถังลมมาหมื่นสองหมื่นกูให้มาเติมบาทสองบาทกูจะได้คืนเมื่อไหร่แล้ว
โอ้แกเอาลงแกคืนไปเลยวะ
มึงเด็กที่นี่ปะเนี่ยฮะ
ใช่ครับเนี่ยผมได้ข้างบ้านแกนะ
กูไม่รู้จักอะ
พอเติมลมไม่รู้จักกันซะแล้ว
40
ผมเติมเองด้วย40อ่ะ
อ้าวกูซื้อถังลมมาเท่าไหร่เนี่ยหมื่นกว่าบาทให้กูเติมทีละบาทสองบาทกี่ปีกูจะได้คืนถังลมกูพัง3 รอบแล้วมั้ง
35 บาทผมเติมเอง 5 บาท
ไม่ได้ไม่ได้ถ้ามึงปล่อยลมเลยมึงปล่อยออกไอ้แดนปล่อยมึงเอาไม่เอา ที่ผายเรื่องมากยิ่งลมเสียอยู่
แรงชิบหายเลย
ไป
เอาไงต่อ
มึงเนี่ยกูถอนมึงเนี่ยสารเนี่ย
เสร็จแล้ว
แรงชิบหายเลย
พี่เอามันจริงนะ